เอาละบอก
ถ่ายแล้วค่ะ
มา
นะคะเอาหาล่อก่อนนะคะ
เอาเอามาเยอะแล้วนะ
เอาจ๊อกเอาจ๊อกไปไกลๆ อ่า นี่ ติดแล้วหนึ่งตัวได้แน่นอน
<laughs>
โอ้หลายอยู่
มาไปบ่
บ่มักแล้วเหียจะมักอย่างงามเลยเลย
เออ
พูดดิ
ปลาตะเพียนลง
โอ้เขาบริวารโดนเลยดิ
หลายเดือนแล้ว
นี่ดิ เฮ้ยลูกไม่บ่อันนี้
บ่หลิวมันออก
บอของมันเอง
ออกแค่พัน
โอ้ดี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 
ไม่ได้ลงอะไรเลย มันออกแม่แพ้ลูกละ
ดีมากสันปานบ่แม่นเป็นหมันเนาะ
บ่
ไม่มันคงหาย
หกแปดเดือนมันสิคืนมัน
โอ้
ปลานิลคือกัน
พ่อกล้าจะได้ตัดผมไหมเนี่ยวันนี้
นี่ดิ
สงสัย
ว่าสิไปบ่ได้ตัดนี่
ไปแม่พากันไปตัดผมแม่ไป
ตัดใส่
ไม่รู้ว่าร้านลุงน่ะ
อ๋อ
ลุง
แต่แต่แต่อย่างน้อยลุงใส่ฮะเนาะ
เออลุงไหนพ่อชื่ออะไรนะ
โอ้ บ่ไหว
ตะว่างเอ้ยไอ
ไม่แม่เลยบ้านร้านต้อมไหม
ไอ ตะงาตะงา
อ๋อ
เออไปหาเราไหม
งาแต่อีก
เพราะว่าผมไม่กล้ายาว
นึกว่าลุงใส่ตัดเป็นลักเลย
จะได้ย้อมให้ไง
โอ้อาม
ลักขึ้นมาผิดไหม เดี๋ยวสลับพวกกันเลยเอาค่อยๆลัก
อ่ะเอาตัวละ เอาสิปด
โอ้ปลาหมูใหญ่ตัวนี้ มันเป็นลงหนกสงสัยเพิ่นเป็นใหม่ตัวนี้
คอยดึงไป
โอ้
ลงไปข้างล่างเดี๋ยวเขาเผา
เอาบ่เดี๋ยวปล่อยมันมันจีบ่เข้า
ไม่ได้
เอานี่เนี่ย ดึงหัวเลย
เอาอยู่ ไปยกเด้อ
เอ้าทำไมมันเบลอ
มีแต่หินบักน้ำน้อย
หินเยอะ หินเยอะหินเยอะ
อู้ กลาง ใส่ข้างใน
อย่างที่มัน
ใช่ปะ ขาดเบิดแหง
นี่นี่
โอ้หนามโนหาม
โอ้
อุ้ย
เอ้ยหนามโน
มีลูกปลานิลด้วย
อ่ะไป
โอ้ยหมานแท้
อ้อย
โอ้ปลานิลน้อย
ของแท้
โอ้โห
อ่า เอาเอาเอาซุกตีนเข้ามา
โอ้ได้ล้านวิวใครเนาะ ว้า
อุ
เออ้เฮีย
ย
พ่อแม่เอ้ย
เฮ้ย
พ่อแม่เอ้ยมาเบิ่งเด้อ
เอาแล้วนะเข่งต่ำกูฮะมึง
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ยไม่ได้ลากอวนนะ
ปลาดุกด้วย
โอ้เขานึกว่ามันเบิดบ่แม่นเนาะ
โอ้ยมันออกแม่แพ้ลูกเนาะเฮ้ย
ว้าย นี่แค่บางส่วนนะเนี่ย
อืม
อือ
อือสะออน
ไอเอาไปห้อย เอาปล่อยเข้าไป
สะออนหลาย
เออ
นี่แหละตรงนี้แหละ
ไหนที่บอก
เดี๋ยวเอาเบิ่งก่อน
อ๋อ โอ้ยปล่อยปล่อยออกเนี่ย
มีใครเคยหว่านแหได้เยอะขนาดนี้ไหม แบ่งไปกินรถ
บ่บ่
แบ่งกันเอาไปให้ลูกให้เมียกินด้วย
ไว้ เดี๋ยวมันก็ไข่อีกด้วยนี่ เนี่ยพวกนี้ไข่ด้วยเนี่ยพวกนี้ ปลาล้วนๆ
ปังปัง